รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บาตร ภาชนะใส่อาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ถือว่าเป็นของใช้ที่มีความสำคัญสำหรับพระสงฆ์เป็นอย่างมาก และเป็นหนึ่งในอัฐบริขารแปดอย่างที่บัญญัติไว้ในพระธรรมวินัย นอกเหนือจากนั้นยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างพุทธศาสนิกชนกับพระสงฆ์อีกด้วยค่ะ โดยผ่านการทำบุญตักบาตรสืบทอดพุทธศาสนาให้ดำรงไว้ ว่ากันว่าบาตรที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยนั้น ต้องเป็นบาตรตะเข็บ หรือบาตรที่ทำขึ้นด้วยมือ และประกอบด้วยเหล็กแปดชิ้น ซึ่งมีที่มาจากความเชื่อตั้งแต่สมัยพุทธกาล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิทธาภาศรีเชียงสาค่ะ
ดิฉันนางสาวกมลชนกพันธเวศค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มบาตะเข็บค่ะ
บาตะเข็บค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายทำรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า
วิถีศรัทธาคุณค่าบาทพระค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมหลาย ๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ ที่นี่เขามีชื่อว่าอะไรคะ
เสาชิงช้าค่ะ
ค่ะและบริเวณรอบๆของเสาชิงช้านี้นะคะ มีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือชุมชน
บ้านบาทค่ะ แล้วในชุมชนบ้านบาทนี้นะคะ มีอะไรเหรอคะคุณแนนคะ
ค่ะ ชุมชนบ้านบาทนะคะเขาก็มีชื่อบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นบ้านบาทแสดงว่าชุมชนนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับบาทแน่ๆเลยค่ะ ชุมชนนี้เขามีวิธีการทำบาตรด้วยมือค่ะ หรือว่าเป็นบาตรที่ทำขึ้นจากมือนั่นเองค่ะ และบาตรของเขานี่นะคะก็ยังถูกต้องตามพระธรรมวินัยทั้งแปดประการในพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาชุมชนนี้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ชุมชนบ้านบาตรเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านเสาชิงช้า ถ้ามองเผินๆก็จะเหมือนชุมชนทั่วๆไป แต่ชุมชนนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
เออป้าชื่อกฤษณาแสงชัยนะคะ เป็นช่างทำบาตรแล้วก็เป็นวิทยากรให้กับชุมชนเขาด้วย
แล้วคุณป้าเนี่ยทำบาตรมานานหรือยังคะ
ถ้าถามว่าทำมาเริ่มตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะคะ คือได้ได้ได้ช่วยครอบครัวในในเอ่อในเรื่องของเด็กๆที่จะทำได้ แต่ตอนหลังนี่พอเราได้ไปเรียนหนังสือแล้วก็ออกไปทำงานมีครอบครัว เราก็ย้อนกลับมาอนุรักษ์เมื่อปี สี่หก จนถึงปัจจุบันนี้ ที่พระภิกษุได้ยึดถือก็คือหนึ่งบาตรที่ทำจากทอง เงิน ทองแดง นาค ดีบุก ทองเหลือง สังกะสี บาตรแก้วเขียว แก้วแดง บาตรมุก และบาตรไม้ ห้ามใช้ นะคะ อันนี้คือ สิบเอ็ด อย่างที่ยึดถือมาจนถึงปัจจุบัน รูปทรงของบาตรในที่บ้านบาตรทำจะมีแค่สี่ สี่รูปทรงนะคะ จะมีทรงไทยเดิม ทรงตะโก ทรงมะนาว แล้วก็ทรงลูกจันทร์ หมวดใหญ่ๆ มันก็จะมีหนึ่งตีขอบขึ้นรูป ตี ตีขอบขึ้นรูป ตีตะเข็บ แล้วก็ตีเรียงเม็ด แล้วก็ทำสีแค่นั้นจบ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยทุกบ้านที่เขาทำเนี่ยนะคะ บ้านนี้ชำนาญเรื่องนี้ บ้านนี้ชำนาญเรื่องนี้ เขาก็จะส่งงานกันไปนั่นเลย ตกเย็นบาทสำเร็จก็ส่งไปที่ย่านสังฆภัณฑ์เสาชิงช้า ส่งวันหนึ่งเป็นร้อยๆใบ เพราะว่าบาทของบ้านบาตร เป็นบาทที่ถูกต้องตามพระวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดนะคะว่าบาตรจะต้องมีตะเข็บทั้งหมด แปด ชิ้น ใน แปด ชิ้นเขามีความหมายว่า ทำไมถึงต้องมีตะเข็บ แปด ชิ้น เพราะว่า บาตรคือหนึ่งในอัฐบริขารแปดของพระที่จะต้องใช้ เวลาเราไปงานบวชเนี่ยจะเห็นบาตรจะตั้งอยู่บน บนอันดับหนึ่ง แล้วรองลงมาจะเป็นพวกไตร พวกผ้าไตรอะไรพวกนี้ของใช้ของพระบวชใหม่ อันนี้คือเขามีความหมาย นะคะ ก็อยากจะฝากนะคะว่า มา เยี่ยมชม วิถีชีวิตของ คน ชุมชนบ้านบาตรนะคะ เขายังมีวิถีชีวิตอันนี้อยู่ อยากจะให้ช่วยอนุรักษ์กันหน่อย เพราะว่า ศาสนาพุทธในยุคนี้ ต้องเดินทางกับเราถึง ห้าพัน ปี แล้วเราเพิ่งมาได้แค่ครึ่งทาง ฉะนั้นคุณจะเป็นคนรุ่นต่อไปที่จะช่วยกันอนุรักษ์ และขอบคุณมาก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้า มากที่ให้คำแนะนำขอบคุณค่ะ
เข้าไป
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำบาตรกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
การทำขอบบาตร การทำขอบบาตรถือเป็นขั้นตอนแรกของการทำบาตรพระ เนื่องจากขอบบาตรจะเป็นตัวกำหนดว่าบาตรใบนั้นจะมีขนาดและรูปทรงอย่างไร การขึ้นรูปขอบบาตรเริ่มจากการนำเหล็กมาตัดตามแต่ขนาดของบาตร เช่น บาตรขนาด เจ็ด นิ้วจะต้องตัดเหล็กแผ่นให้มีความยาว แปด นิ้ว เพื่อเหลือเนื้อที่ไว้ประกบปลายทั้งสองข้าง เมื่อได้เหล็กที่มีขนาดตามต้องการแล้ว ก็นำมาตีขมวดเป็นวงกลม ซึ่งเหล็กที่นำมาใช้นั้นจะเป็นฝาถังน้ำมันหรือใช้เหล็กแผ่นก็ได้ค่ะ
แยกให้กินแยก
การตัดเหล็ก การตัดเหล็กขึ้นตัวบาตรและประกอบบาตร ช่างจะตัดแผ่นเหล็กเป็นรูปกากบาท ซึ่งเรียกว่ากง จากนั้นจึงดัดงอขึ้นรูปแล้วนำมาติดกับขอบบาตร เมื่อขึ้นรูปเสร็จจะเหลือช่องว่างรูปสามเหลี่ยมใบโพธิ์สี่ช่อง ช่างจะวัดและตัดแผ่นเหล็กรูปร่างเหมือนใบหน้าวัวสี่ชิ้น ที่มีชื่อเรียกว่าหน้าวัว หรือกลีบบัวนั่นเองค่ะ จากฟันโดยรอบนะคะ เพื่อใช้เป็นตะเข็บเชื่อมกับส่วนต่างๆ ตีให้งอเล็กน้อยตามรูปทรงของบาตรค่ะ ซึ่งเมื่อประกอบกันแล้วจะได้บาตรที่มีตะเข็บทั้งหมด แปด ชิ้นพอดี
รูปบาทใช่ครับ แล้วจับเลยตัดเป็นเลยเส้นเล็กๆเพื่อประกอบ หลังจากที่แยกแล้วนะ
การแล่นบาตร การแล่นบาตรนะคะ ก็คือการเชื่อมประสานรอยตะเข็บให้เหล็กเป็นชิ้นเนื้อเดียวกัน โดยใช้ผงทองแดงกับน้ำประสานทองทาให้ทั่วบาตรก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำประสานทองเนี่ยเชื่อมกับโลหะ ทำให้ไม่มีรูรั่วค่ะ สมัยโบราณเนี่ยเขาใช้เตาแล่นแบบที่ใช้มือสูบลมนะคะ เพื่อเร่งไฟ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เปลี่ยนมาใช้เครื่องเป่าลมไฟฟ้าแทนเพื่อความสะดวกมากขึ้นนั่นเอง
ถ้าใบเล็ก ใบครับ ใบที่กำลังเชื่อมเนี้ยสามนิ้วเนี่ยก็สิบกว่าใบครับ ถ้าใบใหญ่ก็ได้สิบใบ ใบใหญ่ใบใหญ่แปดนิ้วครึ่งเนี่ย
โดยที่ช่างนะคะจะใช้ค้อนเหล็กตีผิวด้านนอกของบาตรให้รอบค่ะ เพื่อให้ส่วนที่นูนออกมาจากการลายเรียบเสมอกัน รวมทั้งตีให้รอยตะเข็บที่ยังขรุขระอยู่นะคะ เรียบเสมอกันเช่นกันค่ะ การลายหรือการออกแบบรูปทรง เป็นการนำบาตรที่แล่นแล้วมาเคาะให้ได้รูปทรงที่ต้องการ โดยจะใช้ค้อนลาย ซึ่งเป็นค้อนรูปโค้งงอ หัวค้อนมีลักษณะแหลม เพื่อใช้เคาะด้านในของบาตรค่ะ สำหรับที่รองเคาะนั้นก็เป็นทั่งไม้สี่เหลี่ยมขนาดพอเหมาะกับบาตรพอดีค่ะ เจียระไนต่อ โดยใช้เครื่องเจียระไนไฟฟ้า แล้วจึงตะไบตกแต่งให้สวยงามอีกครั้ง ซึ่งจะได้บาตรสีเงินที่เงาแวววับค่ะ
สีเดียวกัน แต่เหล็กมันจะเป็นสนิมได้ข้ามคืนมันก็เป็นสนิมแล้วเหล็ก
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำบาตรพระแล้วนะคะ นั่นก็คือทำให้บาตรพระมีสีต่างๆ เช่น สีเขียว สีดำสนิท นั่นก็ถือเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของช่างแต่ละคนค่ะ รวมทั้งการแกะสลักลวดลายไทย การตีตรา การสลักชื่อช่างผู้ทำ ซึ่งจะทำหรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความพอใจของช่างตีบาตร หรือแล้วแต่การที่ลูกค้าจะสั่งให้ทำหรือไม่ทำก็ได้นั่นเอง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเนี่ยค่ะได้รู้จักกับความเป็นมา ประวัติ และความสำคัญต่างๆของชุมชนบ้านบาตรและวิธีการทำบาตรกันเรียบร้อยแล้ว รู้สึกอยากจะอนุรักษ์การทำบาตรกันขึ้นมาหรือยังคะ
ชุมชนบ้านบาทนี้นะคะเหลือเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะ ซึ่งเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะช่วยอนุรักษ์บ้านบาตรของเราไว้ เพื่อให้อยู่คงคู่กับประเทศไทยไปนานแสนนานเลยค่ะ ค่ะ และหวังว่ารายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาของเราในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันเวลาที่ล่ วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา พายุยังวนเวียนกระหน่ำเข้ามา วันเวลาที่ต้องเป็นไปวันที่ใจนั้นเริ่มจะล้า ที่ยังคงย้ำซ้ำเติมเราอยู่ทุกครา ช่วงเวลา ที่แสนหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิพรภาศรีเชียงสา
เราอยู่ข้างกัน
ในหัวข้อที่มีชื่อว่า
จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า
หลายคนคงสงสัย พูดผิด พูดผิด
เรานั้นยังมีกัน
อ่ะ อ่ะยัง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรภาศรีเชียงสา
ดิฉันกมลชนกพันธเวชค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่ม
บัตร
บาตะเข็บค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายทำรายการโทรทัศน์ในหัวข้อที่มีชื่อว่า
เพื่อการศึกษา
<laughs> วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายทำรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาในหัวข้อที่มีชื่อว่า พูดสิวะ โอ๊ย
ข้าวพระ
พูดสิวะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรภาศรีเชียงสา เราจะชนกู
ความสำคัญของชุมชนบ้านบาตรประวัติความเป็นมาต่างๆ แล้วรู้สึกอยากจะอนุรักษ์การทำบาตรเอาใหม่ ชุมชนบ้านบาตรนี้นะคะ เหลือเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ต่อไม่ได้แล้ว เก่งจังเลย ครับตีครับตีตีอีกตี
ช่วงเวลา ที่แสนนาน ต้องปวดร้าวอย่าหวั่นไหว อีกมากมาย ที่เราต้องข้ามไป